สวัสดีทุกคนกันด้วย วันนี้ผมจะมาสอนทำอากิโตะใน map Rider World นะครับนะ ก็สำหรับวิธีการรับอย่างแรกให้เรากดปุ่ม Warp ซึ่งจะเป็นปุ่มที่ 6 ของทางด้านซ้ายของเราตรงนี้ ให้เรากดคลิก1ทีนะครับ จากนั้นก็ให้เราเลือกมาที่ Rider หรือว่าอันที่ 3 และให้เราเลื่อนหาจนกว่าจะเจอโอ๊ตนะครับ เมื่อเจอแล้วให้เรากดคลิก1ทีเราจะถูก warp มาตรงจุดที่ทำโอ๊ตแบบนี้ จากนั้นให้เราเดินมาใต้ต้นไม้เราจะเจอ NPC ที่มีชื่อว่าโชอิจิให้เรากดคลิกคุยนะครับเพื่อรับ quest เมื่อเราคุยเสร็จแล้วเราจะได้ตัว quest ที่มีชื่อว่า Path of Agito มาแบบนี้สำหรับวิธีการทำ quest นี้เราจะต้องหา Seed of Evolution ก่อนนะครับสำหรับวิธีการได้ Seed of Evolution เนี่ยให้เรากดคลิกที่คำว่า Dungeon ปุ่มที่ 3 ที่อยู่ทางด้านซ้ายของเรานะครับให้เรากดคลิก 1 ที จากนั้นให้เราเลื่อนหา Trial of Ancient นะครับจากนั้นก็ให้กด Enter ปุ่มสีเขียว เมื่อเข้ามาแล้วให้เรารอสักพักนะครับและเมื่อเกมเริ่มแล้วสิ่งที่เราต้องทำก็คือการกด E ทั้งหมดหิน 3 จุดจะมีจุดนี้จุดนี้แล้วก็ตรงใต้ต้นไม้ตรงนั้นนะครับเมื่อเรากด E ที่หินหนึ่งรอบจะเป็นการเสกบอสมาแบบนี้ สิ่งที่เราต้องทำก็คือการตีบอสให้จบและไปเสกบอสที่หินอีกก้อน โดยตัวที่ผมแนะนำให้เล่นก็คือโอ๊ตร่างซาโกโซหรือว่าร่างสีเทานั่นแหละนะครับนะเพราะว่า damage มันมาแรงนะฮะโดยเฉพาะท่าสุดท้ายนะท่า V เนี่ยโคตรแรงเลย และถ้าเกิดใครโชคดีในขณะที่เราเล่นอยู่นะครับนะเราอาจจะได้ตัว Seed of Evolution ก่อนที่เราจะฆ่าบอสครบ 3 ตัวนะครับซึ่งหน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับนะสามารถสังเกตได้นะครับถ้าเกิด quest มันขึ้นสีเขียวแสดงว่าเราทำ quest เสร็จแล้วแหละจากนั้นก็มาคุยกับโชอิจิอีกรอบเพื่อทำการส่ง quest เรียบร้อย อย่างต่อมาก็คือเราจะต้องไปคุยกับ NPC อีกตัวนะครับ ให้ทุกคนตามผมมาตรงจุดที่เราไปทำตัวโมโมทารอสได้เลยนะครับ เมื่อเรามาถึงจุดทำโมโมทารอสตรงนี้แล้วให้เรามาด้านในซอกหินตรงนี้เราจะเจอ NPC อีกตัวยืนอยู่ตรงนี้นะครับนะ ให้เราไปกดคุยกับคุณฮิคาวะได้เลยนะครับ และเมื่อเราคุยเสร็จแล้วเราจะได้ตัวอากิโตะมาแบบนี้เลยนะครับ Easy โอเคเดี๋ยวเราไปดูท่าแปลงร่างของอากิโตะกันเลยดีกว่า
変身。
เมื่อเราใช้อากิโตะเมื่อเรากด B จะเป็นการขี่มอไซค์ซึ่ง skin มอไซค์จะเปลี่ยนเป็น Machine Tornado แบบนี้นะครับ เราไปดูท่าการโจมตีกันเลยดีกว่า ตัวอากิโตะเมื่อเรากดคลิกซ้ายหรือคลิกขวาจะเป็นการต่อยธรรมดาแบบนี้นะครับ ไม่มีเสียง โอเคนะครับ เราไปดู skill ของอากิโตะกันเลย skill แรก skill E Ground Punch skill ที่2 skill R Ground Knuckle skill C Ground Slam และ skill สุดท้าย skill V Rider Kick ครับสำหรับ skill ทั้งหมดของอากิโตะก็มีเท่านี้ ใครที่ชอบคลิปนี้เนี่ย ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยสำหรับวันนี้ก็ไปละครับ bye แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ